หากายภาพความเก่าแบบนี้ครับเนี่ย ครับ เป็นการหล่อโบราณที่ ไม่สามารถ จะมาทำเลียนแบบได้ง่ายๆครับโดยเฉพาะเนื้อทองผสมสวยงามนะครับเหี่ยวยุบย่น นี่ครับ ตั้งแต่อยู่วงการพระมานะครับ20 กว่าปีผมก็เพิ่งเจอเหรียญนี้เหรียญแรกนะครับเนี่ย ดูการแต่งขอบข้างครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นการหล่อ สองด้านครับ เพราะว่า มีทั้ง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแล้วก็ด้านหลังเป็นตัวยันก็ต้องมีการทำแม่พิมพ์สองด้านมาประกบกันอยู่แล้วครับนี่ครับมีรอยแต่งตะไบออกไปครับแต่งเนื้อเกินออกไปครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับเนี่ย รอยตะไบเนื้อเกินครับถ้าหากไม่ตะไบก็จะเป็นตะเข็บข้างครับจากการหล่อประกบ หลักการง่ายๆครับ ของเชิงช่าง นี่ครับ ดูลักษณะการเทน้ำทองครับ จะเป็นการเทจากใต้ฐานหรือเปล่า ผมพยายามจะซูมเต็มที่นะครับนี่ครับ นี่ครับ คือใต้ฐานท่านนะครับเนี่ยก็จะมีรอยตะไบแต่รอยตะไบนี่เกิด ขึ้นมานานแล้วก็มีคราบ ออกไซด์ขึ้นมาปกคลุมนะครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่ตะไบแบบห่างๆนะครับเนี่ย รอยตะไบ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 เป็นการเก็บเนื้อเกินครับ น่าจะเป็นการเก็บเนื้อเกินจากรอยช่อชนวนครับ จากการเทหล่อลงไปตรงนี้ครับ สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับผม คอมเมนต์แบ่งปันองค์ความรู้ได้ครับ รูปหล่อโบราณ หลวงปู่ทองวัดราชโยธาครับผม ด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่ทองครับเนี่ยตัวหนังสือไม่ชัดเท่าไหร่ครับเกิดจากการ แกะหุ่นเทียนครับ นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือก็ฟอนต์ตัวหนังสือแบบโบราณมากครับนะครับ เรามาดูเนื้อหากายภาพครับนะครับเนื้อสัมฤทธิ์ทองผสม เพื่อนๆก็พิจารณาไปด้วยกันนะครับถ้าหากครูบาอาจารย์ท่านไหน พอมีองค์ความรู้ว่าเหรียญหล่อรุ่นนี้สร้างปีพ.ศ.อะไรครับก็คอมเมนต์องค์ความรู้ได้ครับเซียนพระยุคใหม่ ยินดีครับทุกองค์ความรู้ที่แบ่งปันให้กันเซียนพระยุคใหม่ก็ศึกษามาตลอด